ไขข้อสงสัยครับระหว่างตู้จำกัดเฉพาะ return การันตีได้รับตำนานสองอันนี้มันต่างกันยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาไขข้อสงสัยให้ทีละอันเลยนะครับทีนี้เอาไปเอาไปหาอันที่เข้าใจง่ายๆก่อนการันตีได้ตำนานนี่คืออะไรคือมันกดตรงเนี้ยไอ้เพชรม่วงเนี่ยครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรม่วงตรงเนี้ยสิบครั้งหมายถึงว่าคุณกดปุ๊บคุณจะได้รถมาสิบคันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้รถอะไรมาจะมีรถอีกสี่คันที่เหลือนะครับตรงนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรม่วงเนี่ยคุณอาจจะได้คันใดคันหนึ่งในนี้ก็ได้มันไม่สามารถเลือกได้นะครับเมื่อเช้าผมเปิดไปผมได้ Evo คันนี้มาเออทีนี้ก็อยู่ที่ดวงคุณละนะครับลองคิดดูนะว่าโอเคหรือไม่โอเคอยากเปิดหรือไม่อยากเปิดใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรลุงนะครับเพชรลุงหาจากไหนอีกจูนมิโกะครับผมอ่ะไม่สามารถเลือกได้นะแล้วคุณมีโอกาสนะครับเปิดได้สองคันนะบางคนเปิดได้ เอ็น เอส เอ็กซ์ สองคันก็มีในสิบคันเนี้ยในสิบคันที่มันบอกเนี่ยเปิดสิบครั้งเนี่ยเออในสิบคันเนี้ยคุณจะได้รถอาจจะได้คันนึงไหมที่เป็นสีทองหรือจะได้สองคันที่เป็นสีทองก็แล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ผมก็พูดให้เข้าใจแบบคร่าวๆแล้วกันแล้วก็รถนะครับก็จะมีหนึ่งในสี่คันนี้แหละจะเป็นคันไหนก็ตามอ่ะตู้นี้เปิดได้ครั้งเดียวนะครับกดปุ๊บครั้งเดียวหายไปเลยตู้นี้ไม่อยู่ครับโอเคต่อมาครับไอ้จำกัดเฉพาะ return นี้คืออะไรฮะมันก็จะมีบางคนก็มีรถบางคนก็ไม่มีรถใช่ไหมฮะก็ใช้เพชรฟ้าเพชรม่วงหรือว่ากุญแจเปิดได้ปกติเลยนะครับส่วนรถก็จะมีแค่นี้เลยฮะเหมือนเดิมนะครับสามารถเอาตั๋วนะครับมาแลกได้นะครับใช้หนึ่งร้อยยี่สิบตั๋วเหมือนเดิมเลยก็เลือกได้ครับว่าจะเอาคันไหนก็ได้มาแล้วก็เลือกนะครับใช้ตั๋วหนึ่งร้อยยี่สิบตั๋วแต่เป็นตู้แยกนะถ้าตั๋วนี้เสร็จปุ๊บมันจะมาลงถาวรนะครับถ้าตั๋วนี้หมดอายุไปรถอยู่ถึงวันที่สามสิบนะครับบอกไว้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ถ้าอยากทำ ห้า อี ซี ยู ก็ให้มาเปิดที่ตู้นี้ละกันนะครับตู้ที่มันใช้เพชรฟ้ากับเพชรกุญแจนะครับส่วนตู้นี้เปิดได้ครั้งเดียวครับผมอยู่ที่ดวงของคุณนะครับล็อกรถให้เรียบร้อยเลยก็มีสี่คันนี้แหละคุณไปเปิดตู้เนี้ยยังไงมันก็จะออกสี่คันนี้แหละมันไม่ไปเป๋ไปคันอื่นนะฮะอ่ะคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ครับอธิบายเรื่องตู้นี้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ลืมบอกตั๋วตู้นี้แยกกับตู้อื่นนะครับ